สวัสดีทุกคนนะครับผม ห่างหายไปนานครับ กับวิดีโอการ ทำรถ บรรยากาศบ้านๆเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้จะพามาใส่โช้คครับ ตัวนี้ผมมีขายนะครับผมเผื่อมีใครสนใจ ตัวนี้มีถ้าเป็นงานเหมือนตัวนี้จะมีสีแดงกับสีดำนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องก่อน จะได้ดูง่ายๆนะครับผม วันนี้ก็จะมาโชว์โช้คที่ผมขายอยู่นะอันนี้830ไม่รวมส่งนะครับ งานดีแน่นอนเดี๋ยวให้ดูแล้วก็ตัวนี้เป็นอะไรต้องรอลุ้น เดี๋ยวตั้งกล้องแป๊บนึงนะครับ โอเคครับผม แกะให้ชมนะครับ สนใจก็สั่งมาได้นะผม เพจชื่อ Smile Mai นะครับ ผมว่าจะลอง ทำ อะไรราคาส่งเอ้ยไม่ใช่อะไรราคาผ่อนทุกคนว่าไง น่าสนใจไหม ช่วงนี้มันไม่ค่อยว่างเลยครับชื่อว่าไม่ค่อยได้ทำอะไรส่งนะฮะ ไม่ค่อยได้โพสอะไร เลยทำแต่วิดีโอรถนะครับผม เราไม่ค่อยได้แต่งรถไงช่วงนี้ต้องสิ้นปีแล้วก็สักหน่อยเอาสักหน่อย ไม่ค่อยทำนะครับผม แต่งรถอย่าไปรีบครับ แล้วก็พยายามอย่าแต่งตามใคร แต่งตามเขาเราไม่มีวันแบบว่า จะว่าไงล่ะ ถ้าเรามัวแต่แต่งตามเขาแม่ง ไม่รู้จะจบสักสิ้นอ่ะ เขามีงบเขาก็แต่งเขาไปเรื่อยไง ปีอะ ถ้าผมเอามีดมานะเสร็จไปแล้วปะเนี่ย นี่ คน นี่จะเป็นงานโช้คนะครับ กักไม่กักออกให้ดูเลย ดูความเนียนเอา แจ่มเลยแหละ โอ้ย โอเคโอเค โดยรวมผมว่าใช้ได้นะคุ้มกับราคาแน่นอน ก็วันนี้ เราจะมาใส่คันนู้นนะครับ เมื่อวานนี้ผมก็ได้เปลี่ยนยางมาแล้วจัดทรงก่อนวันนี้จัดทรงก่อน จะมีอุปกรณ์มาด้วยนะครับผมสำหรับปรับเซต นี่สวยปะ แจ่มเลยอะ แน่นอนครับตรงยุคตรงสมัย เมื่อเป็นอย่างเงี้ยเราก็ต้อง ทรงรถอะเนาะมันก็ต้องเตี้ยๆหน่อย เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลย สั่ง ของมาจาก Lazada อีกชิ้นหนึ่งนะครับมาแก้ให้ดู คลิปนี้ก็อาจจะยาวๆนิดนึงนะ แต่ผมว่ากล่องนี้เขาห่อมาค่อนข้าง จะกะโหลกกะลาไปนิดนึงนะ นี่ครับผม เป็นหูโช้คเบอร์17นะครับ ไปไม่ต้องรอแล้วคน การอื่นแล้วก็จะมาใส่หูโหลดก่อนแล้วกัน ไปชม ก็ของที่เราจะใช้ก็มีเบอร์17นะ ต้องบอกเลยว่าผมนี่ก็เปลี่ยนครั้งแรกเหมือนกัน แล้วก็ อะไรก็ได้ครับไว้สำหรับแหย่ตรงเนี้ย เบอร์17แล้วก็ไขควง ต้องเอามางัดลูกยางออกนะครับผม ถ้าสำหรับโช้คแต่งจะใช้หูโหลดเป็นเบอร์17นะครับตอนนี้จะเป็นเบอร์17ถ้าโช้คเดิมส่วนมากจะเป็นเบอร์14นะครับผม ถ้าจะดีเวลาเราถอดใส่ง่ายก็ต้องปรับเกลียวตัวนี้ให้ขึ้นไปให้สปริงมันอ่อนนะครับเวลาเราจะใส่จะอะไรมันจะง่ายกว่า ต้องระวังไอ้ตัวนี้เป็นรอยนะครับ แล้วก็เบอร์ประแจเบอร์17เข้าไปขันจับน็อตตัวเมียข้างในนะครับ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะทุกคน เวลาเราซื้อโช้คมาเนี่ยเราก็ต้องเสียดายเป็นธรรมดาครับเพราะฉะนั้น เราถอดเราใส่เราก็ไม่อยากให้มันมีรอยนะครับ ก็หาอะไรมา กันไว้ มันจะได้ไม่มีรอยนะครับผม น่าจะช่วยได้ระดับหนึ่ง นี่นะครับ17จับไว้ข้างใน แล้วก็หมุนนะครับ ทางไหนว่า จับไม่ได้นะ รู้สึกว่าจะจับไม่อยู่นะครับรอบนี้ ต้องงัดสปริง ต้องระวังเป็นรอยครับพยายามรักษานิดนึง ผมหมุนผิดทางหรือเปล่า ผมว่าลูกยางออกก่อนดีกว่า เสร็จแล้วครับผมตอนนี้ แค่ยัดลูกยางใส่ก็เจนันเกมนะครับ ในชุดอะไรจะมี ตัวนี้มาให้นะครับผมเพื่อเป็น ตัวแกนโช้คมันเป็นแกนเล็กนะครับก็เปลี่ยนใส่ เรียบร้อยครับผม ใช้เวลานิดหน่อย นี่นะครับ ตอนใส่ถ้าใส่ยากก็น้ำมัน ชโลมนิดนึง โอเคเดี๋ยวเราไปถอดชุดสีรถกันก่อนนะครับผม นี่ทรงรถก่อนจะใส่โช้คนะครับผม ให้ดูว่ามันเอียงประมาณไหน มันก็จะเอียงประมาณนี้นะครับ ในบ้านก็จะรกๆนิดนึง จะเอียงประมาณนี้นะครับ ก่อนใส่โช้คนะครับ เดี๋ยวขอเวลาถอดแป๊บหนึ่ง